สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ไอ้วิทย์ชุกโดนหัวหน้าแก๊งโจ๋โหด ดอดมอบตัวสารภาพหนีไปก็ไม่มีประโยชน์ไอ้วิทย์ชุกโดนนะครับ หัวหน้าแก๊งโจ๋โหด ดอดมอบตัวสารภาพหนีไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับวอนสมุนเข้ามอบตัวก่อนจัดสายนะครับ เมื่อเวลา 14.00 น. วันที่ 10 ธันวาคม 2558 ที่ศูนย์ปฏิบัติการชั้น 2 กองบัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี มีการแถลงข่าวการเข้ามอบตัวของนายพงษ์วิทย์นะครับเทพกาวีระหรือวิทย์ชุกโดนหัวหน้าแก๊งชุกโดนนะครับอายุ 22 ปี อยู่บ้านเลขที่ 268 หมู่ 4 ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีครับผู้ต้องหาตามหมายจับซึ่งเป็น1ใน 6 คนร้ายที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนายกฤษดาหรือเอิร์ธอ่อนน้อมอายุ 19 ปีเสียชีวิต และนายพีรพงศ์หรือนิกดวงจันทร์อายุ 22 ปี ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา พลตำรวจตรีสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นรองผู้บังคับบัญชาภูธรภาค 7นะครับกล่าวว่านายพงษ์วิทย์หรือวิทย์ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยให้ไปรับตัวที่สถานที่แห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หลังก่อเหตุโดยอาวุธปืนลูกซอง 5 นัดที่พบในคลิปที่นาย ชัยอนุวัฒน์หรือต้นรอดภัยอายุ 23 ปีเป็นผู้ถือ ได้นำไปซุกซ่อนไว้บนต้นไทรกลางป่าละเมาะในพื้นที่หมู่ 8 นะครับตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาจำได้อย่างแม่นว่า นำไปซ่อนเอาไว้ที่ไหนและหลังจากแถลงข่าวจะให้เจ้าที่คุมตัวไปเอาของกลางนะครับ ด้านนายพงษ์วิทย์เทพกาวีระนะครับหรือวิทย์ชุกโดนตอบข้อซักถามของสื่อมวลชนว่าสาเหตุที่ลงมือก่อเหตุเนื่องจากคืนวันนั้นพวกตนไปนั่งกินเหล้าอยู่ที่ร้านอาราเบียนแล้วพบกลุ่มวัยรุ่น เตาปูนคู่อรินะครับนั่งอยู่โต๊ะฝั่งตรงข้าม ประมาณ 6-7 คนซึ่งก็นั่งกันตามปกติและต่อมาเริ่มมีการเขม่นกัน จากนั้นวัยรุ่นชื่อเอิร์ธที่ใส่เสื้อสีเขียวเดินออกไปนอกร้าน ไปตามพวกเด็กเตาปูนชื่อเพชรมาแต่ไม่ยอมเข้าไปในร้าน ได้แต่ยืนชะเง้อมองที่หน้าประตูร้าน จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นเตาปูนก็เช็คบิลแล้วเดินออกจากร้านนะครับซึ่งพวกตนก็เช็คบิลแล้วก็เดินตามไปเมื่อออกไปหน้าร้านก็พบว่ากลุ่มวัยรุ่นเตาปูนที่ชื่อเพชรนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่จำนวน2 คนส่วนนายเอิร์ธยืนอยู่กับผู้หญิง1 คน เมื่อพวกตนมองไปก็เห็นว่ากลุ่มวัยรุ่น ที่นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์กำลังโทรศัพท์อยู่พวกตนจึงเดิน ข้ามไปเอารถกระบะ และรถยนต์เก๋งที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วขับยูเทิร์นรถกลับมาหากลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวจากนั้นจึงเดินลงมาจากรถซึ่งตนได้เดินไปถามกลุ่มวัยรุ่นว่า เป็นเด็กที่ไหนก็ได้รับคำตอบว่าเป็นเด็กเตาปูน เที่ยวกับคนชื่อเพชรจากนั้นพวกตนก็รุมต่อยและทำร้ายทันทีนะครับตามที่ภาพวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ เมื่อถามว่าเคยมีปัญหาส่วนตัวกับนายกฤษดาหรือเอิร์ธผู้ตายมาก่อนหรือไม่นายวิทย์ตอบอย่างหน้าตาเฉยว่าไม่เคย ที่พวกผมถูกทำร้ายเด็กเตาปูนก็เหมารวมว่าเป็นเด็กชุกโดนเหมือนกัน เมื่อหลายปีก่อนเด็กเตาปูนเคยใช้อาวุธปืนและยิงเด็กชุกโดนโดยไม่สนใจว่าเป็นใครเหมารวมหมด สำหรับเรื่องการท้าทายเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงใน Facebook นั้นไม่จริง Facebook ดังกล่าวเป็น Facebook ปลอม ที่ตนรู้ว่าเป็นเฟซปลอมเพราะตนกับนายนิตินัยหรือมอสกำลังหลบหนีอยู่ไปอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลลาดย่า ด้วยกันตลอด แต่อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ตนขอให้เพื่อนที่กำลังหลบหนีอีก3คนขอให้รีบเข้ามอบตัวเพราะขืนยังหลบหนีไปก็คงไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง อยากฝากขอโทษไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยตนรู้สึกเสียใจจริงนะครับการรุมทำร้ายในวันนั้นตนไม่คิดว่าจะเอาให้ถึงตายนายพงศ์วิทย์เผยนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับหลังจากทำการแถลงข่าวแล้วเสร็จเจ้าที่ได้คุมตัวนายพงศ์วิทย์เทพกาวีระนะครับหรือวิทย์ชุกโดนเดินทางไปอาวุธปืนลูกซอง5นัดที่ซุกซ่อนเอาไว้บนต้นไทรขนาดใหญ่ที่อยู่กลางป่าละเมาะพื้นที่ หมู่ 8ตำบลแก่งเซียนครับและ สำหรับต้นไทรต้นดังกล่าวพบว่ามีผ้าเจ็ดสีผูกเอาไว้โดยรอบแหล่งข่าวคนหนึ่งบอกว่าที่ต้นไทรดังกล่าวนายพงศ์วิทย์เทพกาวีระหรือวิทย์ชุกโดน และเป็นหัวหน้าแก๊งชุกโดน ที่ขอเข้ามอบตัวในวันนี้ใช้เป็นที่ดื่มน้ำสาบานตนว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปกับอีก5คนนะครับ ซึ่งประกอบด้วยนายนิตินัยหรือมอสวัชรานุไทย อายุ 25 ปีนะครับ อยู่ระหว่างหลบหนีนะครับ สองนายปริญญา ปรินปิ่นโลจน์นะครับอายุ 18 ปี อยู่ระหว่างหลบหนีนะครับ3นายชัยอนุวัฒน์หรือต้นรอดภัยอายุ 23 ปีอยู่ระหว่างหลบหนี ส่วนเพื่อนร่วมน้ำสาบานถูกเจ้าที่จับกุมตัวไปก่อนหน้านี้2คนคือนายตินหรือเวเทวกุลอายุ 21 ปีและนายไพศาลหรือโอ๊ตจันเมธากุลวัฒน์อายุ 20 ปีนะครับ